สวัสดีครับ ผมนันนะครับ วันนี้อยู่ที่สนาม เอ เอส พี ครับแม่ป่าครับผมวันนี้ก็จะมาแจ้งนะครับในเรื่องของสนามนะวันนี้ผมปล่อย วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ปล่อยเช่าเป็นวันแรกนะครับผมก็แจ้งให้ทราบสำหรับพี่ๆน้องๆหนูๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่จะอยากมาเล่นมาออกกำลังกายเตะบอล นะครับกับสนามหญ้าเทียมมาตรฐานนะครับเจ็ดคนนะครับ ก็วิ่งเล่นได้กำลังดีครับ เพราะว่า ให้เขาได้มาลองกันแล้วนะจากที่ให้ได้เล่นลองกันประมาณร่วมเดือนได้นะครับ วันนี้ก็ได้เปิดเป็นทาง เปิดแต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะครับ แต่ว่าเปิดให้เช่าได้ เพราะว่าที่บอกว่ายังไม่เป็นทางการ เพราะว่า หลายๆส่วนมันก็ยังไม่เสร็จขับพักก็ยังไม่เสร็จนะครับขับพักก็ยังไม่เสร็จ ห้องน้ำก็ยังยังไม่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไงถ้าถ้าใครมาก็ ฝากนิดนึงนะครับ ถ้าใครมาเช่าก็ ก็ทำทำภารกิจส่วนตัวให้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมเนาะนะครับแล้วก็ค่อยๆมาเตะบอลนะครับในเรื่องแต่ว่าในเรื่องของน้ำนะครับ ก็แถมให้นะครับอ่ะในเรื่องส่วนของค่าสนามนะครับถ้าตอนนี้คือ จะเช่าได้หนึ่งสนามก่อนนะครับ เช่าได้เช่าได้หนึ่งสนามคือ เฉพาะถ้าเปิดไฟนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่เปิดไฟก็คือได้สองสนามนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดไฟได้หนึ่งสนามนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือผมจะใช้ไฟชั่วคราวก่อนนะครับฉะนั้นใช้สองสนามมันยังไม่ได้นะครับ ต้องใช้หนึ่งสนามก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคา นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดือนแรกนะครับแล้วอย่างคือห้องน้ำมันก็ยังไม่ไม่เรียบร้อยด้วยผมก็ คิดราคาแบบไม่ยังไม่เต็มแล้วกันนะถือว่าให้ให้ให้ราคาที่คิดถูกกว่านะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็ให้ไปที่อ่าถ้าสมมติในส่วนของห้าโมงถึงหกโมง หกโมงถึงทุ่มนึงเนี่ยผมขออ่าให้ราคาชั่วโมงละ แปดร้อยละกันนะครับ แล้วก็แถมน้ำหนึ่งแพ็คนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าในในช่วงที่ ในช่วงนี้นะครับในในในเดือนนี้นะครับ ที่รอรอให้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแต่ถ้าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บก็ในช่วงเวลาห้าถึงหกโมง เอ่อหกโมงถึงทุ่มนึงก็จะ เพราะว่าสองชั่วโมงนี้แต่ว่ามันยังไม่ได้ใช้ไฟนะครับ ก็ก็ในราคาพันหนึ่งเหมือนกัน นะครับผม <coughs> ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็แล้วก็แถมน้ำแล้วก็หลังจากเลย หลังจากหนึ่งทุ่มไปนะครับ ก็จะใช้ที่เปิดไฟได้หนึ่งสนามนะครับ ในในตอนนี้ก็คือ ถ้าหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเลยไปแล้วก็ชั่วโมงละหนึ่งพันนะครับชั่วโมงละหนึ่งพันแล้วก็แถมน้ำให้ในส่วนของน้ำนี่ก็ ถ้าตอนนี้นะครับเนาะก็แถมน้ำให้อ่าหนึ่งแพ็คนะครับผม เดี๋ยวแถมน้ำให้นะครับเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับ ตอนนี้ ก็อย่างที่ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้ากลางวันนะครับ ในส่วนของกลางวันเอ่อ ก็ห้าร้อยครับแบบนั้นนะครับห้าร้อยก็แถมน้ำให้เลยครับ ถ้าจะมาเตะได้นะครับเนาะห้าร้อยเพราะว่าแถมน้ำไปเลยนะครับเพราะว่าน้ำก็แถมให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะช่วงไหนเวลาไหนผมแถมน้ำให้ครับนะครับเนาะ <coughs> ก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยวันนี้เปิดเช่าเป็นวันแรกนะครับ ผมแต่ว่า ในเรื่องของน้ำไม่ใช่ปัญหานะครับผมก็มีแถมให้อยู่แล้วครับ แต่ว่า แต่ว่ามาในของขายมันอาจจะพวกน้ำแบบ สปอนเซอร์อะไรพวกนี้วันแรกๆก็อาจจะยังไม่มีนะครับเพราะว่ามัน ยังไม่รู้จะไปมันไม่มีที่ที่ขายนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆ ทำไปนะครับค่อยๆมาใส่นะครับเดี๋ยวก็ฝากด้วยนะครับวันนี้เปิดเช่ามาเล่นนะครับเนาะวันนี้ได้ได้ได้จองเข้ามาแล้วนะครับวันนี้จองเข้ามาแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับใครเห็นคลิปนี้ก็ ฝากแชร์ให้ผมนะครับเนาะจะได้ประชาสัมพันธ์ว่าโอเคครับสนาม เอ เอส พี แม่ป่าได้เปิดให้ให้เล่นแล้วนะครับเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีในจุดที่มันยังไม่ไม่สะดวกก็ผมก็ได้แจ้งไว้แล้วนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับเนาะนะครับเนาะแต่ว่า อย่างอื่นก็โอเคครับในส่วนสนามทุกอย่างเรียบร้อยเล่นได้สบายตามสบายห้องลูกฟุตบอลก็มีให้ได้หมดเลยครับผมได้ทุกอย่างหมดเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับ สนาม เอ พี ครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สนาม เอ เอส ซี แม่ป่าครับผม ก็อยู่กับผมนะครับวันนี้ผมมีนะครับผมมามาแจ้งข่าวนะครับ ในส่วนของสนามตอนนี้นะครับผมก็จริงๆเขาได้ได้เปิดให้เช่าไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็แบบยังไม่เป็นทางการนะครับผมก็คืออยากมาเล่นได้เลยนะครับอ่ะในช่วงนะครับช่วงนี้ครับผมก็คือจะมีทีมคือแบบเปิดให้เช่าแบบบุฟเฟ่ด้วยนะครับก็คือแบบบุฟเฟ่ก็คือคนละแปดสิบบาทนะครับ คนละแปดสิบบาทก็คือเลือกแต่หกโมงถึงทุ่ม หกโมงถึงหนึ่งทุ่มถึงชั่วโมง ถึงทุ่มถึงสองทุ่มสองโมงสามชั่วโมง นะครับสามชั่วโมงจ่ายแปดสิบบาทก็คือเล่นได้เต็มที่เลย นะครับผมจะมาเยอะก็ไม่เป็นไรครับเรามีให้ก็ว่า คือมาได้เลย นะครับ
ได้ลงแน่นอนแล้วนะ
ได้ลงแน่นอนเพราะว่าเราจะให้บุฟเฟ่ครับไม่ใครที่สนใจ ใครที่มาแล้วไม่มีทีมนะครับตอนเย็นก็เข้ามาได้เลย ก็คือมากี่คนก็ได้ครับไม่ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องมาไปครบทีมนะครับเพราะว่าถ้าเราจัดแบบให้เช่าไปชั่วโมงก็ต้องครบทีมไม่ครบทีมก็เล่นได้ แต่นี่เป็นบุฟเฟ่นะครับเนาะก็คือเล่นได้หมดเลยนะใครมาก็ ลงสนามได้เลยครับ นะฮะเนาะแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวแถมน้ำให้ครับเดี๋ยวมีแถมน้ำให้นะครับผมเนาะโอเคเว้ เว้มาแล้วอ่า เดี๋ยวมุสาโลกฟุตบอลเนี่ยมอเนาะใครก็จะแต่บุฟเฟ่เนาะเอาไว้นี่สารพี คืนอะไรตือเลอ เอ่อ
โค
เสขอคุยนาเร คุยนาเรคือ
เออสามคุยนะ
เสคุยนาเรอ่ะคุยนาเรแล้วคุยนาเรเนาะเอาไว้ใจพี่ขอชี เจ้ขอชีแล้วเนาะวันนี้ลุกแวลุกแวได้อยู่แล้วลุกแวได้อยู่แล้ว เนาะเดี๋ยวเราเด็กที่เราเด็กที่เนาะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ มุสาลุกแวเมื่อไหร่มุสาออกกำลังกายแล้วเอาไว้ให้ลุกแวฟุตบอลแล้วเนี่ยเอาหม้อเลย ทีมโอ้วันเนี่ยมอเนาะวันนี้เฮเฮตก็สายเลยหน้าสนาม เนาะใจเราในลุกแวหรอเนาะตะกา ขอชีเนาะตะกาขอชีสามชั่วโมง ลุกแวก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จัดไปเนาะให้ลุกแวนี้ เมื่อรอ
ตอนนี้อ่ะ
อืม
มือมือเยอะมือเยอะนี่มือคืนนี่มือ
ศุกร์เสาร์ที่ลุกแวนี้ เนาะเออมาแล้วเมื่อสันลุกแวเดี๋ยวเข้าเพจเนาะเพจเอ่อ เอ่อสนามฟุตบอลที่ เอ เอส พี เนาะให้ลุกแวนี้ เออจัดบุฟเฟ่ให้เนาะ ใครตับบุหรอมาแล้วให้ลุกแวตกก็ตักขึ้นมาเนาะ ตับบุครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ อยู่สนามบอล สนามบอล เอ พี เอ เอส พี ครับ วันนี้โค้ช คนเอาผู้เอาเอาน้องๆผู้หญิงมาเตะบอลครับอันนี้ ช่างตัดผมนะอันนี้ช่างตัดผมนะเนี่ยช่างตัดผมผมนะนี่ช่างประจำนะนี่ครับอยู่แม่ป่านี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเลยนะน้ำน้ำเลยนะ ไอ้จะ
น้ำนวล Healthy Land
น้ำนวลที่แลนด์ครับผมอยู่แม่ป่าเสริมสวย
สวย
อ่าเสริมสวยตัดผมผู้ชายได้เหมือนกันเนี่ยโอ้โหก็ไม่ธรรมดา
สวยแล้วเรา เราก็ต้องออกกำลังกาย
เออตัดผมผู้ชายได้ผมตัด ใครที่เห็นผมตัดผมเนี่ยผมตัดพี่คนนี้แหละ
ใช่ค่ะลูกค้าประจำเลยค่ะ
อืม ใช่ครับ
เดี๋ยวมาแม่สอดมาอุดหนุนนะคะ
อ่าวันนี้มาเตะบอลนะครับวันนี้ <laughs> ไปน้องๆมาเตะบอลใช่ครับ
เราต้องทำให้ได้ทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวผู้หญิงทำไม่ได้ทุกอย่างครับ
น้องน้องน้องอนันต์ทำสนามบอลไง
อืม ใช่ใช่
เราก็ต้อง สนับสนุนนะคะ
ใช่แล้วพี่พี่ผมไปตัดร้านพี่พี่ก็มาเตะบอลผมไปใช่ไหม เออ
เดี๋ยวเราจะจัดทัวร์นาเมนต์
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้พี่เดี๋ยวให้เสร็จก่อน นะครับวันนี้น้องมาเตะบอลอันนี้ทีผู้หญิงครับเอ้ยผมเพิ่งเห็นเนี่ยผู้หญิงมาเตะบอลเนี่ย
เธอไม่เตะกับฉันเธอเป็นประตูไหมคะ
ฮะโอ้
อนันต์เป็นประตูไหม
โอ้จัดไม่เป็นเลยพี่ ขอดูดีกว่าวันนี้อยากนั่งดูครับ
ถ่ายรูปให้ด้วยนะ
อยากนั่ง ได้ได้โอ้จะถ่ายยังไงใช้มือถือถ่ายนะ
มือถือนั่นแหละ
ไม่นานไม่นานทันมากมือถือเนี่ย
เป็นระยะเป็นเสื้อมาแล้ว
สอง นะครับ เดี๋ยวเป็นน้องๆผู้หญิงครับ อืมโห แข้งขาแต่ละคนนี่เอาเรื่องเลยผู้หญิงเนี่ย
อ้าวพี่อยู่สีอะไรอ่ะ สีนี้สีน้ำเงิน เดี๋ยวพี่น่าจะเต็มแล้วแหละ อ่ามันเต็มแล้วใช่ไหม
นี่ครับ
บ๊ายบาย
อ่าไป
ว่าเราก็บลูที่ว่าเราก็นุ้ยอ่ะ ว่าเราดูที่เต็มแล้วพี่พี่จะอยู่ทีมไหนทีมไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้พี่อยู่ทีมนั้นเลยพี่เป็นสีสีสีอะไรไม่รู้สีแดงอ่าสีแดง
ใช่
โอ้มาเพียบเลยครับ
เอาโอเคเริ่มเริ่ม
จัดไป
ดูดิดูดิดูดิอยู่สีอะไร ดูตัวแรกโบได้เลยเนาะ
เป็นครั้งแรกครับ
ไอ้ตัวแรกของก้าว
มาเลยผู้หญิงมาเตะครั้งแรกสนามบอลเอฟซี
โอ้ยต้องต้องต้องจองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย มีคนเตะต่อไหม
ไม่มีไม่มี
อโปลูซี่ได้เนาะ
สองสนามก็ได้นะเดี๋ยวเอ้ยไม่แน่ใจเปิดไฟปกติมัน
ทำไมไม่เปิดไฟ พี่
โอ้ถ้าถ้าสองสนามแบบมันไฟมันยังไม่สว่างอย่างนี้ครับเพราะว่าไฟไม่พอ
เอาเล่น อ๋อพอละ
ใช่ครับ โอ้มันมาเยอะเนี่ยได้อีกสอง
ฉันก็ฉันคิดว่าแบบไม่มีใครมานะตอนแรกอ่ะ
อืม
เออ
แต่ไม่เป็นไรยาวๆวันนี้ไม่มีไม่มีใครมาต่อ สวัสดีครับ
ดังนั้น
สวัสดีครับ วันนี้น้ำบอลใส่กระโปรงครับผม
เปลี่ยนทีเปลี่ยนทั้งเซตเลยไหม
อันนี้เตะบอลได้ใช่ไหมครับเนี่ยเตะบอลได้ไหมเออไม่เตะเนาะ <laughs> นึกว่าเตะบอลด้วย
ให้พี่เข้าก่อนแล้วอะ
อ่า
ยอยอะไรยอยเข้าเลย
ไป
ใช่
ไม่พี่ตุ๊กหนูก็ต้องเล่นกับเพื่อนหนูไง
ไหน มาถ้างั้นพี่เข้าก่อน เอาไหม เอาวิ่งออกมา โอเคนังพี่เอาอีกนี้ไหมเปลี่ยนอีกเอาเอาเอาอีกทีมหรือว่าที่เราเอาแบบนี้ไหมพี่ เราเล่นสามทีมไหมเราเอาหกหกคนไม่ใช่ถ้าพี่เข้าอ่ะไม่จะไม่จะไม่ได้แล้วนะพี่ต้องพี่ต้องออกก่อนแล้วไอ้นี้ก็ต้องออกหนึ่งคนอันนั้นเราจะเต็มหก